ของกินจะหลากหลายแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องมาตายรังกับอาหารเดิมๆอย่างอาหารตามสั่งแต่สำหรับนิกอะอาหารตามสั่งก็ต้องเป็นร้านที่อร่อยแล้วก็ให้เยอะด้วยนะวันนี้ก็เลยพามาร้านอาหารตามสั่งที่ตามมาจากตอตอนนะแกเห็นเขาบอกว่าร้านนี้ให้เยอะกับร้านครัวขวัญอาหารตามสั่งนะฮะแกจะอยู่หนองบัวรองบ้านพักทหารนะฮะขอตามรอยหน่อยนะฮะแกว่าจะให้เยอะแล้วก็อร่อยจริงไหมเมนูก็อาหารตามสั่งทั่วไปเลยค่ะกะเพราผัดพริกแกงต่างๆนี่ก็สั่งมาเป็นกะเพราหมูสับนะฮะแกผัดกะเพราไก่เอาดีปริมาณเนี่ยให้เยอะเลยนะแกอย่างผัดพริกแกงเนี่ยก็คือให้เยอะมากๆนี่สั่งมาเป็นผัดพริกแกงหมูสับนะฮะแกไข่เจียวก็จะบวกเพิ่มสิบบาทแล้วใครชอบราดพริกน้ำปลาแบบเยอะๆแบบนี้บ้างมันสะใจเนาะแล้วก็กะเพราไก่ก็ด้วยดิไก่ก็คือแบบเป็นตอนๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะราคาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะแกกะเพราไก่จะหกสิบส่วนผัดพริกแกงเนี่ยเน็กสั่งพิเศษจะเป็นแปดสิบนะมาเริ่มชิมกันเลยจะบอกว่าผัดพริกแกงเนี่ยเข้มข้นมากเลยแกรสชาติจะออกไปทางติดหวานแต่นิกชอบนะในส่วนของข้าวเนี่ยร้านอาหารตามสั่งทั่วไปที่ให้เยอะเนี่ยข้าวก็จะแบบไม่ค่อยดีใช่ปะแต่ร้านนี้โอเคอยู่นะแกมีความนุ่มแล้วก็เรียงเม็ดดีค่ะในส่วนกะเพราไก่รสชาติโอเคเลยฮะแกในส่วนของรสชาติเนี่ยชอบไม่ชอบต้องมาลองเองนะฮะแกแต่ปริมาณเนี่ยให้เยอะเลยแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาอยู่ใครชอบกินอาหารตามสั่งมีร้านแนะนำหรือมีร้านประจำที่ชอบกินบ่อยๆกันบ้างคอมเมนต์มามอยกันได้นะเผื่อนิกจะไปกินตาม